สวัสดีอยู่กับเสียงแมนรถแห่โฆษณาเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีตัวอย่างเสียงสปอตโฆษณามาให้ฟังอีกหนึ่งตัวเช่นเคย เดี๋ยวมาฟังตัวอย่างเสียงกันเลยดีกว่า
ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร ไม่ว่าคุณจะมีความชอบแบบไหน ไม่ว่าคุณจะมีไลฟ์สไตล์แบบใด และไม่ว่าคุณจะมีอายุเท่าไหร่ ทุกคนต่างไว้วางใจในมาตรฐานเบทาโกร เบทาโกรจัดหนักภายใต้มหกรรมช็อปฟินกินคุ้มทุกไลฟ์สไตล์ 2022 พบกับขบวนความสนุกกับเบทาโกรได้แล้ววันนี้ที่ร้านเบทาโกรช็อปสาขาพิษณุโลก ทั้งสาขาตรงข้ามท็อปแลนด์และสาขาถนนคนเดินได้เลย วันที่ 23-25 พฤศจิกายนนี้ พบกับบูธจัดชิมสินค้า และมหกรรมสินค้าคุณภาพมากมาย เนื้อหมู เนื้อไก่ ไข่ไก่อนามัย ราคาพิเศษไส้กรอกเกรด A ขนาด 500 กรัม 2 แพ็ค 110 บาท อร่อยคุ้มในกลุ่มไส้กรอกลมควันไส้กรอกแฟรงค์โบโลญาคละได้ในราคาสุดคุ้ม 3 แพ็ค 100 บาท หมูนุ่มเบทาโกร แพ็คละ 110 บาท ปลาดุกหั่นชิ้น กิโลกรัมละ 70 บาท และสำหรับสายหมู หมูกระทะ พลาดไม่ได้ เรายกทัพสินค้าหมูหมักหลากหลายสูตร ครบทุกไลฟ์สไตล์เพื่อคุณ เพียง 2 แพ็ค 160 บาท แล้วมาช็อปกันนะครับ แล้วพบกันที่ร้านเบทาโกช็อปสาขาพิษณุโลก สาขาตรงข้ามท็อปแลนด์และสาขาถนนคนเดิน ได้ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 18:30 น.สั่งสินค้าโทร 061-397-0289 สาขาพิษณุโลก 1 หรือ 061-398-0039 สาขาพิษณุโลก 2 ร่วมกิจกรรมความสนุก อย่าลืมพบกับมหกรรมช็อปฟินกินคุ้มทุกไลฟ์สไตล์ 2022 กับเบทาโกร
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบเสียงแมนรถแห่โฆษณาก็ 093-232-8255